ประโยคสุดท้ายของพี่เลยนะ เรียนสนุกกันไหม คำถามสุดท้ายครับผม เรียนสนุกกันไหม เรามาดูคำตอบปฏิกิริยาน้องๆกันว่าน้องเขาจะตอบว่าไม่ โอ้โหชัดเจน ชัดเจน
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
ตอนนี้เราก็อยู่กันในโหมด Freestyle Zone นะครับผมหรือที่เขาเรียกว่า Relax Zone นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อันนี้กันนะครับผมแบบว่าตามน้องๆไปเรียนออนไลน์กันนะครับผมซึ่งโอ้โหเดี๋ยวนะดูเวลาก่อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนะมันได้เวลาเรียนออนไลน์แล้วนี่ทำไมน้องๆไม่ไปเรียนออนไลน์กันล่ะครับเดี๋ยวเราแกล้งมานั่งเรียน <laughs> แกเราแกล้งนั่งจิบชา ดูซิว่าจะมีน้องๆจำเราได้เปล่านะครับอ่ามานั่งจิบชาก่อนเฮ้ยมีคนมาย่อให้แล้วอ่าน้องน่าจะจำชุดเราได้อยู่นะฮันแน่มีคนจำเราได้ด้วยฮันแน่ย่อใหญ่ย่อใหญ่ดูดิทันทีที่เขาเอ่ยปากพูดเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะพูดเราถึงจะพิมพ์กับเขานะครับอ่าดูเรามาดูกันว่าเขาจะพิมพ์คุยกับเราก่อนไหมและข้างหลังเต้นอะไรกันวะน่ะนี่มันเวลาเรียนมาเต้นอะไรกันเนี่ยเออ <laughs> ใช่เรื่องไหมเนี่ยเอาไปแล้วอ่ะไม่มีใครจำเราได้เลยเหรอเอ้ยมาแล้วมาแล้วยังไงยังไงอ่ะมานั่งตรงหน้าเราอ่ะนั่งพิจารณาอยู่ว่าใช่ตัวจริงไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเราก็วิ่งหนีเอ้าอะไรของเขาอ่ะเขากลับมาย่ออีกแล้วน้องคนนี้กลับมาย่ออีกแล้วอ่าจะมุดไปไหนลูกฮัลโหลอ่ะทักทายก่อนได้อ่ะฮัลโหลฮัลโหลอยู่ปะเนี่ยเช็คเช็คเช็ค sound check นั่งจิบชาต่อทันทีที่เขาเอ่ยปากทักทายมาเราเมื่อไหร่เราถึงจะพิมพ์คุยกับเขานะครับสวัสดีอ่ะฮะอะไรอะภาษาอะไรนะไม่ภาษาคุ้นๆมันเหมือนภาษาสปปลาวเลยอะภาษาลาววะเนี่ยใช่ไหมครับใช่ภาษาลาวไหมเอ่ยดูชื่อกันดิชาลอนซาชื่อก็ไม่ใช่ภาษาลาวนี่นะอ้าวหงายท้องแล้วกำเหมือนห้องนี้จะไม่มีใครจำเราได้เออมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาย่อให้เราอยู่ยังไงยังไงอ้าวเราไปแล้วอ่ะไม่มีใครจำเราได้เลยห้องนี้โอเคปะไม่เป็นไรครับผมเอาเป็นว่าห้องนี้ไม่ผ่านครับผมย้ายห้องย้ายห้อง <laughs> โอ้แย่แย่แย่อ่ะมาห้องต่อไปกันนะครับดูดิห้องนี้มีคนจำพี่ได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันมาดูกันจะมีใครทักเราก่อนไหมอ่ะนั่งจิบชารอแล้วอ่า ไม่ได้จิบชาครับผมจังหวะสำหรับพี่นี่เรียกว่าจิบน้ำขิงครับ <laughs> ซดน้ำขิง ยังไงเฮ้ยมีมายืนตรงหน้าเราคนนึง มาย่อแล้วมาย่อแล้วย่อแล้ว ยังไง เขาจะจำเราได้ไหม มาแล้วมาเริ่มเยอะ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  อ่าบอกมือทักทายก่อนก็ได้อ่าดีจ้าดีจ้า เอฟ เอฟ ฮะ เอฟ เอฟ คืออะไร เอฟ เอฟ ก็ก็ใช่ เอฟ เอฟ Free Fire หรือเปล่าก็นี่ไง Free Fire ไม่ใช่หรอ หรือยังไงหรือเขาจะหรือเขาเขียนผิด โหเต็มหน้าเลยสาวๆยังไงครับยังไง อ่าโบกมือทักทายก่อนอ่ะ พี่หนุ่ย <laughs> เฮ้ยมีคนจำเราได้แต่น้องเขาเขียนให้ผิดนะครับผม อ่าเขาทักอะเขาทักอ่าเราตามกฎครับผม เราจะพูดกับเขาประมาณ สามถึงสี่ ประโยคนะครับผมอ่าดีจ้าคือคำทักทาย อ่าทักทายก่อนดีจ้าดูดิจะมีใครถามอะไรไหมมีใครจะพิมพ์อะไรต่อเปล่า คนเริ่มเยอะ น้องๆน่ารักมากเลยครับมารุมล้อมพี่เลย <laughs> อ่ะคำถามต่อไปเลยกัน ไม่ ไม่ เรียนกันหรอ ไม่เรียนกันหรอ นะรอเขาตอบครับผมรอรอน้องตอบนะ ไม่เรียน <laughs> โอ้จบแล้ว ลำ <laughs> เสร็จแล้วอ๋อคนนี้เขาเรียนเสร็จแล้ว อืม น่าจะอยู่น่าจะเรียกว่าอยู่หลายระดับชั้นนะบางคนก็อยู่ประถมบางคนก็อยู่มัธยมนะครับอ่ะเป็นว่า ตั้งใจเรียน กันด้วยนะอ่านี่ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะ อ่า เงียบ น้องไม่ตอบอ่ะน้องเงียบ เอามาจะกดท่าเล่นอ้าว งั้นโอเคประโยคสุดท้ายของพี่เลยนะ เรียนสนุก กันไหม คำถามสุดท้ายครับผม เรียนสนุกกันไหม เรามาดูคำตอบปฏิกิริยาน้องๆกันว่าน้องเขาจะตอบว่าไม่ โอ้โหชัดเจน ชัดเจน ทำไมน้องตอบอย่างนั้นล่ะครับน้องไม่รักษาน้ำใจคนที่เขาอุตส่าห์จัดให้เรียนออนไลน์กันเลยเหรอโอ้จบแล้ว มาเต้น Baby Shark ต่อย เหมือนน้องเขาจะมีความสุขกับการเต้นเรียนสนุกค่ะเอ้ยนี่น้องผู้หญิงคนนี้เป็นไงเขาบอกว่าเรียนสนุกค่ะเอ้ย ครับผมดีใจด้วยนะครับที่น้องเรียนสนุกโอ้พี่ดีใจนะที่น้องเรียนแล้วน้องสนุกนะครับ ยังไงยังไงก็สู้ๆนะครับอ่าเดี๋ยวบอกให้กำลังใจ สู้ๆนะ ครับสนุกบอก <laughs> เดี๋ยวน้องผู้ชายตัดบทว่ะสนุกพ่อ <laughs> โอ้ไม่อยากอ่านเลยคำหยาบมากเมื่อกี้น้องๆคงอ่านกันทันนะครับโอ้ ใจเย็น เอาเป็นว่า สู้ๆกันนะ สู้ๆกันนะ นี่สู้ๆกันนะ อาจจะพิมพ์ต่ออนาคตของชาติ ชาติ นี่ อนาคตของชาติเป็นไง ผมเขาพูดดีนะพี่วันนี้วันนี้พี่พูดดี มาคนเดียวเหรอครับก็เห็นเห็นว่ามาสองคนไหมล่ะครับฮัลโหล นี่ก็ถามแปลกๆก็มาคนเดียวดิอ๋อล้อเล่นล้อเล่น วันนี้ไข่ตุ๋นกับพี่จอยไม่ว่างนะครับผมอ่าพี่ไข่ตุ๋นก็ซุ่มตัดคลิปอยู่นะจ๊ะ พี่พี่ฮะ อ่าคุยกับน้องเขาหน่อยอ่ะ อ่ะฮะฮะนอกสคริปต์อันนี้นอกสคริปต์นะครับ ตอนแรกก็จะตัดไปเลยแต่ว่าอ่ะดูหน่อยน้องจะทำอะไร ถ้าถามดีเดี๋ยวเอาลงถามไม่ดีเดี๋ยวตัดแล้วกัน อ่ะเรารอคำถามของน้องเขาอยู่ น้องเขากำลังพิมพ์อยู่ ฮะยังไงต่อโอ้โหนานมากเลย เนี่ยพี่รอจนน้องจนพี่หลับไปนะน้อง น้องพิมพ์นานจัง น้องกัตติอืมครับ พิมพ์เสร็จยังอ่ะเร็วๆสิ เดี๋ยวคลิปยาว <laughs> ขี้เกียจตัดออก ยังไงน้องกัตติพี่พี่เอ้า เฮ้ย น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าน้องผิดปกติแล้วน้องน้องหลับปะเนี่ย ผมขอให้สุ่มแต่ของเกลือโอสาธุแรงๆครับน้อง <laughs> ดูดูน้องเขาอวยพรนี้เลย <laughs> ทุกวันนี้ยังเกลือไม่พอกับน้อง ไปดีกว่าไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วจบแล้ว มาห้องต่อไปครับผมเรามาดูกันว่ารอบนี้นะครับรอบนี้จะมีน้องๆจำพี่หนุ่ยได้กี่คนนะครับอ่ะมาดูกันมาดูกัน จะมีใครจำพี่ได้ไหม อ่า <laughs> วันนี้เราก็ใส่ชุดเก่งมาเลยนะครับผมกลัวน้องๆจะจำไม่ได้นะครับผม มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ยอ่ะมายืนข้างๆเราคนนึง มาแล้วมาแล้วผมย่อกันให้แล้วเอาโถเอ้ยมาให้ดอกกุหลาบกันอีก มาให้ดอกกุหลาบต่อหน้าพี่ได้ไงพี่ก็อิจฉาเป็นนะฮัลโหล เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องมาแล้วน้องมาแล้ว น้องเสื้อส้ม รับสมัครแฟน <laughs> อนาคตอนาคตของชาติพี่โอ้จบแล้ว พี่นุ้ยเอ้ยมีคนจำได้อุ้ยอุ้ยดีใจ มีคนจำได้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะย่อให้นะอ่ะย่อให้อ่ะ ดีจ้า เอฟ ซี อุ้ยสวัสดีครับผมอุ้ยมีคนจำได้ตั้งหนึ่งคนอุ้ยดีใจดีใจดีจ้า ดีจ้าคนแรกน้องเขียนชื่อแล้วถูกด้วยโอ้ยดีใจยิ่งปลื้มเข้าไปใหญ่เขียนชื่อเล่นพี่ถูกด้วยร้อยคนหนึ่งร้อยคนจะมีสักหนึ่งคนที่เขียนชื่อว่าแล้วทำไมคน <laughs> อะไรกันหมดเลยว่า นานๆที่จะมีคนเขียนชื่อพี่ถูกนะครับอ่าว่าแล้วทำไมคุณ เริ่มจากประโยคแรกเลยไม่อ้า <laughs> น้องน้องโดนอะไรลูกมีอากด้วย ไม่เรียนหรออ่ะคำถามแรกครับผม ไม่เรียนหรอเดี๋ยวน้องน้องทำอะไรตรงเป้าพี่เนาะจบแล้วค่ะอ๋อโอเคจบแล้วนะครับผมโอเค หมายถึงเรียนจบหรือจบปริญญาอะไรอย่างงี้ครับผมหรือยังไงอ๋อครับอ่า จ้า งั้นพี่ขำข้ามคำถามนี้ไปกัน เออเดี๋ยวนะพี่ถามไปว่าเรียนเรียนไม่เรียนเหรอ น้องเขายังไม่เลิกอาร์ค น้องน้องไหวไหมลูก น้องไหวนะโอเค อ่ะคำถามต่อไปเลยแล้วกัน ก่อนนะพี่ถามไปว่าไม่เรียนหรอไปแล้วต่อไปก็ต้อง อ่ะงั้นข้ามไปคำถามสุดท้ายแล้วกัน เรียนสนุกไหม เฮ้ยเอาเอาสู้ๆกันให้กำลังใจน้องก่อนนะ สู้ นะ เอฟ ซี มากเลยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับถ้าน้องดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สู้ๆนะอ่ะพี่ส่งกำลังใจให้สู้ๆนะครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค เข้าสู่คำถามสุดท้ายเออคนนี้ยังมาถามว่าใครโอ้ไม่เป็นไรงั้นคุยกับน้องคนนี้กัน คำถามสุดท้ายของพี่ก็คือ เรียนสนุกไหม คำถามสุดพีคเรียนสนุกไหมแล้วดูหน้าพี่ พี่หนุ่ยใน PPZ ไงเอ้ยน้องคนนี้เขาจำได้ละเอียดเลย น้องตอบคำถามพี่ก่อนเร็วๆไม่รู้จัก ไม่รู้จัก <laughs> ร้องไห้แบบ ในเลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่ เอฟ ซี มากเลยครับแสดงน้องเขาไม่ได้อ่านคำถามเมื่อกี้นะ เรียนสนุก ไหม อ่าพี่ถามก่อน เรียนสนุกไหม ใช่ฮะฮะ ใช่ สนุกฮ่าฮ่าฮ่าน้องนี่ตอบสนุกโอเค อ่าผ่านผ่านโอเคครับยินดีด้วยแล้วน้องเสื้อฟ้าคนเนี้ยสนุกไหมครับ น้องเบอร์เจ็ดนะครับเอ่อน้องเสื้อน้ำเงินสนุกไหม สนุก ไหม เรียนสนุกไหม พี่หนุ่ยบอกใช่บอกใช่พี่พจน์อาจารย์หนูตอบพี่ก่อนสิลูกว่าเรียนสนุกไหมพี่รอคำตอบจากหนูวะเนี่ย เร็วสิโหคนคนทั้งช่องเขาเหรอสนุกค่ะโอ้ยดีใจจังเลย ดีใจดีใจ ดีใจจังเลยครับผมที่น้องเรียนสนุกนะยังไงก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับผม ตั้งใจเรียนด้วยนะ อ่าตั้งใจเรียนด้วยนะแต่พิมพ์ต่ออย่าพิมพ์ต่อมันพิมพ์ต่อเนื่องไม่ได้อะเสียตรงนี้แหละครับ พี่เป็น กำลังเขาบอกงับนี่ พี่เป็นกำลังใจให้นี่ อ๋อ พี่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่สุดท้ายเขาว่าขอบคุณค่ะอ่า ของอนาคตของชาติ อ่านี่แหละ วลีเด็ดของเราครับผม เราต้องสร้างเรียกว่าแรงผลักดันให้น้องรุ่นใหม่นะครับเพื่อน้องเขาจะได้มาเป็นอนาคตของชาติที่แท้จริงของเรานะครับนี่ ครับฮ่าฮ่าดีแล้วดีแล้ว อย่าลืมนะครับผมน้องๆตั้งใจเรียนกันด้วย <laughs> ไปละนะ ไปละนะ อ่าไปละนะอ่า อ๋อค่ะ bye bye คนดูหน่อยเร็ว bye bye คนดูหน่อยเร็วชื่อน้องอะไรเนี่ย น้อง เอ็น อาร์ หนูซนนะผมมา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 ยืนข้างๆพี่มา bye bye คนดูหน่อยเร็ว bye bye อ่าทางนู้นก็ได้อ่ะ bye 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 หน่อยเร็ว ใครวะน้องคนนี้ยังถามใครวะ bye bye ค่ะอ่ะ bye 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 bye